ดอกเชอรี่บานเต็มต้นเลยค่ะ ทุกคนดู อือหือ สาวน้อยเกือกดินนะดู เอาเอาเอาเล่นดินนะไมเล่นดินเปื้อนหมดเลย เปื้อนหมดเลยดู นี่จิบกาแฟยามเช้า <laughs> ดินดี มาบ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะ เดี๋ยวพาลงไปดูทิวลิป โอ้ยทิวลิปสวนบ้านแม่ย่า สวยแท้ ดูมุมนี้ โอ้โห สวยมากๆเลยดอกใหญ่ ดูทุกคน อือหือ ตรงโน้นสีส้มสลับเหลืองนะคะ โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยสวยดอกใหญ่มากดู โน่นอะมุมโน้น โอ้โห หลายมุมจังเลย <laughs> ดูดอก พ่อปู่จัดตกแต่งทำความสะอาดสวยๆเยอะเลยทุกคน ดูทิวลิปค่ะสวยสวย โอ้ยคุณหญิงมากหลายชอบทิวลิป ชอบทิวลิปมากว่าจะไปฮอลแลนด์เหรอทุกคนที่จริงวันนี้จะเดินทางแล้วนะ แต่ไม่ได้ไปมันหนาว หนาวเลยขี้เกียจไปทุกคนเอ้ยอากาศปีนี้ ดูโอ้ยนี่ก็สวยแมวชักแมวชักเงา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 เปื้อนหมดแล้วเนี่ยโอ้ยนี่เอ้ย เปื้อนหมด สวัสดีในสวนหลังบ้านตอนสองทุ่มค่ะทุกคนก็ไปบ้านแม่ย่าไปจิบกาแฟ ก็ว่าจะถ่ายให้ชมนะคะตั้งแต่ต้นเชอรี่ตอนนี้ต้นลูกแพรก็บานเชอรี่ก็ดอกเป็นดอกบานแล้วนะคะก็เลยยังไม่ได้ลง YouTube ให้ทุกคนได้ชมเลยดู ก็มาถ่ายตอนสองทุ่มนี่ทุกคนตอนนี้สองทุ่มแล้วนะคะสองทุ่มบรรยากาศสองทุ่มยังสว่างอยู่นะก็จะมืดไปนั่นแหละสองทุ่มครึ่งนะคะค่อยๆจะแบบค่อยๆมืดลงเดี๋ยวพาเดินไปดูต้นเชอรี่ค่ะนู้นนะ เชอรี่บานเต็มต้นแล้วทุกคนปะไปดู โอ้ความบานของเชอรี่ เต็มต้นเลยค่ะ ดกย้อยอีกแล้วนี่ข้างล่างก็จะเก็บได้โอ้ปีนี้ถ้าจะดกอีกแล้วทุกคน เชอรี่ดกอีกแล้วนะนี่ นี่ดีที่ยังสว่างอยู่นะกลับมายังถ่ายได้ทัน นี่ โอ้ยข้างล่างกระดกข้างล่างนี่กิ่งข้างล่างนี่ตัดออกนะคะ ตัดออกตอนนี้ก็เป็นดอกนี่เลย ตัดออก เพื่อมาดูเดี๋ยวค่อยๆดูกันเรื่อยๆเนาะโอ้ยสวยเนาะ สวยนะ ราสเบอร์รี่ก็เริ่มจะติดดอกแล้วนะคะผลไม้ โอ้ยสดชื่นในสวนทุกคนดู ราสเบอร์รี่อันนี้สีแดงนะคะ เบอร์รี่สีแดงนี่ต้นแอปเปิล กำลังจะเป็นดอก ต้นนี้ดอกบานก่อนเพื่อนโอ้ยยุ่งยุ่ง อากาศยังเย็นๆอยู่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้สิบสององศานะ นี่ดูดอกแอปเปิลค่ะ สวย แอปเปิลยามสองทุ่ม เด้อ อันนี้ต้นแรกเนาะต้นแรกคือสิดกแท้เนาะกุหลาบก็แตกกิ่งโอ้ทิวลิปที่บ้านก็สวย สวยสดชื่น ดู โอ้โหลูกแพร ลูกแพรดกอีกแล้วค่ะดูดูดู ลูกแพรดกอีกแล้ว สวนกลับมาเขียวสดชื่นแล้วค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ลูกพลัมเหลืองมันเป็นดอกนานแล้วนะคะแล้วมันก็ลมพัดปลิว ก็เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะติดผล โอ้ยสวยเขียวสดชื่นไปนะ สดชื่นมาแล้วทุกคน เมื่อ เมื่อตอนเย็นในช่างนอนปลี ดูทิวลิปโอ้ย วันนี้ทำแปลงพรวนดินแล้วเด้อจะได้ปลูกผักแล้วนะคะ นี่ดอกลูกพลัม ดูค่ะ ลูกพลัมมาดูกันว่าปีนี้จะดกไหม ปีที่แล้วดกบักคักเลย ลูกพลัม โอ้ยสดชื่นในสวนโอ้ยเย็นเย็น อากาศเย็นเย็น ปีนี้หนาวยาวนานมากทุกคนจ๋าหนาวแบบโอ้โห จนมาเนี่ยจะสิ้นเดือนเมษาแล้วยังจะหนาวไปดูมะยมติดลูกแล้วนะมะยม ติดลูกแล้วนะทุกคนนี่นี่นี่ นี่ มันสองทุ่มกว่าแล้วเนาะไม่อยากเสียงดัง ดูจะได้กินมะยมแล้ว บรรยากาศสดชื่น เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้ลงผัก ลงผัก ปลูกผัก ปลูกพริกเต็มสวนโอ้ย รออากาศดีๆก่อนนะคะมันยังเอาออกมาข้างนอกไม่ได้เนาะ ผักอะไรก็ตามเนาะ คุณเองยังเพาะอยู่ในบ้านอยู่เลยนะทุกคนโอ้ยผักเต็มบ้านอยู่ตอนนี้ก็เข้าไปก็จะไปนั่งแยกต้นกล้านะคะต้นกล้าพริกเยอะเลย ตอนนี้ก็สวยเขียวสดชื่นดูสองทุ่มยังแบบสว่างอยู่เลยทุกคนจ๋า <laughs> ช่วงนี้ก็ได้เคลียร์สวน เพาะผักแยกผัก มีอะไรให้ทำเยอะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ถ้ามีแดดก็จะได้ออกมาในสวนนี่แหละ ก็อย่ายกพวกผักออกมาทำข้างนอกนะคะ บางวันมันแดด พอมีแดดแล้วมันอุ่นนะคะ ก็จะเอาผักมา <laughs> วางรับแสงแดดนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านมันก็แสงแดดอาจจะไม่เพียงพอเนาะ <coughs> ยังไงก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆทุกคนดู โอ้ยผลไม้ ลูกแพร เอาคืองามแท้ แพรเต็ม ดูดอกมันก็สวยสวยเนาะ แต่ดอกลูกแพรมันเหม็นๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่อนะ เดี๋ยวมันจะร่วงแล้วมันก็จะติดแค่ผลเดียวนะคะ นี่ นี่ มันจะติดแค่ผลเดียว เพราะว่าผลมันใหญ่เนาะ แต่เวลาเป็นดอกเนี่ยมันเป็นเยอะๆ โอ้ย สดชื่นแต่มันเย็นมันหนาว อากาศแบบนี้น่าก่อกองไฟหลังบ้าน <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ส่งความสดชื่น เย้ ดอกผลไม้เมืองหนาว เริ่มผลิบานแล้วค่ะ หน้าคนก็บาน <laughs> บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวออกกำลังกายสู้ๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ มีความสุขมากมาย บ๊ายบายค่ะ ชีส